ื่อก่อนคือประจำเดือนจะมาไม่ตรงแล้วก็ชอบปวดประจําเดือนเดินไม่ได้เข้าห้องน้ําไม่ได้คือปวดหนักมากๆเลยค่ะจนต้องหยุดเรียนสะปวดที่ท้องน้อยปวดแม้กระทั่งแบบว่าต้องงอตัวตลอดเวลาค่ะจะยืดตัวไม่ได้เลยเดินก็เดินไม่ได้คือจะปวดแบบปวดเกง็งปวด เก่งมากเลยค่ะคือทําอะไรแทบไม่ได้เลยพอถึงเวลาอย่างเงี้ยค่ะห้าโมงก่อนจะเป็นประจําเดือนก็คือปวดหัวแล้วแล้วก็อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงๆงเวียงวีนแล้วก็ก่อนจะเป็นประจําเดือนค่ะจะเป็นสิวเม็ดใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบสิวเต็มหน้าแล้วผิวก็รู้สึกว่าไม่อิ่มนะ้น ถามว่าช่วยอะไรกับวิวได้ก็คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเยอะเลยค่ะเพราะว่า 1. ไม่เป็นสิวเวลามีประจำเดือนไม่ปวดหัวเวลามีประจำเดือนนะคะแล้วก็ไม่ปวดท้องเกงเวลามีประจำเดือนเพราะปกติต้องใช้แบบถุงน้ําร้อนเกือบย4สชั่วโมงค่ะเพื่อประครบแต่ตอนนี้คือเลิกใช้ไปเลยแล้วก็อารมณ์อะค่ะคงที่แล้วทาให้ผิวอ่าอิ่มน้ํามากขึ้นเวลามีประจำเดือนคือ ิวหายผิวอิ่มน้ำรับรองว่าหน้าเด้งและดีคือเนี่ยค่ะถึงอาจจะแบบบางช่วงที่ไม่ได้เป็นประจําเดือนนะคะแต่ทานคิกะก็รู้สึกว่าผิวดีแล้วก็ทําให้ระบบหมุนเวียนของเลือดในร่างกายรู้สึกดีแล้วก็ทําให้ผิวเป็นฟังมากขึ้นค่ะส่วนมากทุกคนจะมองว่าวัยรุ่นนะคะจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปวดท้องประจําเดือนเพราะว่า,าเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะแต่ปัญหานี้ค่ะคือเพื่อนๆของวิวอะเป็นเยอะมากแล้วก็ได้แนะนําต่อว่าเพื่อนบางคนนะคะอาการหนักกว่าวิวขั้นต้องไปหาหมอแล้วก็ฉีดยาค่ะ ซึ่งปวดมากๆแต่พอทานคิกแล้วก็คือไม่ต้องไปฉีดยาก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติปวดท้องปวดหัวเนี้ยค่ะอาการของเขาก็หายไปเลย